สวัสดีกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ในขณะนี้ ขอให้ทุกท่านได้โปรดจัดปรับกายและใจ ให้อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายที่สุด หลับตาลงเบาๆ ปล่อยวางเรื่องราวของโลกภายนอกลงชั่วคราว นำจิตใจกลับมาแนบชิดอยู่กับลมหายใจเข้า ที่นำเอาความสดชื่นเข้ามา และลมหายใจออก ที่ระบายความหนักเรื่องออกไป ท่านทั้งหลาย ในวัฏสงสารอันยาวนานที่เราทุกคนได้ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายมานี้ ไม่มีใครเลยในโลกที่ไม่เคยถูกครอบงำด้วยอารมณ์ที่รุนแรง และมีอานุภาพทำลายล้างสูงที่สุดประการหนึ่ง อารมณ์ที่สามารถเปลี่ยนเทวดาให้กลายเป็นยักษ์ เปลี่ยนผู้มีสติปัญญาให้กลายเป็นผู้มืดบอด อารมณ์นั้นมีชื่อเรียกสั้นๆเพียงคำเดียวว่า ความโกรธ พระพุทธองค์ทรงเปรียบความโกรธว่าเป็นเหมือนดั่งไฟ เพราะธรรมชาติของไฟย่อมให้แต่ความเร่าร้อน และย่อมแผดเผาสิ่งที่มันอิงอาศัยอยู่เป็นอันดับแรก ลองสังเกตไม้ขีดไฟสักก้านหนึ่งดูเถิด ทันทีที่เราขีดหัวไม้ขีด ไฟจะลุกไหม้และเผาตัวของไม้ขีดเองก่อน ที่จะลามไปติดสิ่งอื่น ความโกรธก็เช่นเดียวกัน เมื่อใดที่มันปะทุขึ้นในใจ ใครคือคนแรกที่ต้องทุกข์ทนกระวนกระวาย ใครคือคนแรกที่หัวใจเต้นแรง ความดันโลหิตพุ่งสูง ใบหน้าบูดเบี้ยว และนอนไม่หลับในคืนนั้น ไม่ใช่ศัตรูของเราเลย แต่คือตัวเราเองต่างหาก เรามักคิดเสมอว่า การโกรธคือการเอาคืนเพื่อทำร้ายผู้อื่น แต่ความจริงตามหลักพุทธศาสนาชี้ให้เห็นว่า การที่เราโกรธผู้อื่นนั้น เปรียบเสมือนการที่เรากำลังสดยาพิษเข้าไปในร่างกายของเราเอง โดยมโนภาพไปเองว่า ขอให้ความเจ็บปวดจงไปเกิดกับศัตรู นี่คือความหลงผิดอย่างมหันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระธรรมบทด้วยความจริงอันสูงสุดว่า ความโกรธนั้นมีรากเป็นพิษ แต่มีปลายยอดอันหวานชื่น คำตรัสนี้สะท้อนความเป็นจริงที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง ในวินาทีแรกที่เราโกรธและได้ระเบิดอารมณ์ ได้ด่าทอ ได้ตวาดกลับไป หรือได้ลงมือทำร้าย กิเลสจะหลอกลวงให้เรารู้สึกถึงความเสียใจ รู้สึกถึงความมีอำนาจ นั่นคือปลายยอดที่หอมหวานจอมปลอม แต่น่าเสียดายที่หลังจากความหวานชื่นนั้นจางหายไป สิ่งที่หลงเหลือทิ้งไว้ในใจของเราและผู้ที่ถูกทำร้าย คือรากที่เป็นพิษ นั่นคือรอยร้าวในความสัมพันธ์ ความบาดหมาง ความเสียใจที่ไม่อาจลบเลือน ความผิดพลาดบางอย่างที่เกิดจากความโกรธเพียงชั่ววินาที อาจต้องใช้เวลาชดใช้นานตลอดทั้งชีวิต เราโกรธกันเพราะอะไร สาเหตุเบื้องลึกที่สุดของความโกรธในมุมมองทางพุทธศาสนาก็คือ การยึดติดอยู่ในตัวตนหรืออัตตาของเราเอง เรายึดมั่นในความคิดของเรา เกียรติของเรา ศักดิ์ศรีของเรา ทรัพย์สินของเรา เมื่อมีสิ่งใดมากระทบ หรือมีใครกระทำไม่ตรงกับความคาดหวัง ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเรา ความไม่พอใจจึงก่อตัวขึ้น เป็นแรงขับเคลื่อนที่เรียกว่าปฏิฆะ และพัฒนาไปสู่ความโกรธเคืองที่เรียกว่าโทสะ และถ้าผูกใจเจ็บฝังลึกต่อไปก็จะกลายเป็นพยาบาท ถ้าเราต้องการจะดับไฟที่เผาบ้าน เราจะใช้ไฟสูงลงไปเพิ่มหรือไม่ แน่นอนว่าคำตอบคือไม่ เราต้องใช้น้ำ ดังนั้น การจัดการกับความโกรธ เราจึงไม่สามารถใช้ความโกรธหรือการโต้เถียงที่รุนแรงเข้าไประงับความโกรธได้เลย ดังพุทธพจน์ที่ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะดับไฟบรรลัยกันกองนี้ คือน้ำอมฤตแห่งสติและเมตตา การมีสติหรือความระลึกรู้เท่าทันปัจจุบัน คือป้อมปราการด่านแรก ในยามที่อารมณ์โกรธพุ่งทะยานขึ้นถึงยอดอก สิ่งแรกที่ควรทำไม่ใช่การเปิดปากเพื่อตอบโต้ ไม่ใช่การพิมพ์ข้อความผ่านหน้าจอ แต่คือการหยุดและกลับมาอยู่กับลมหายใจ ขอให้ใช้ลมหายใจเป็นเบรกฉุกเฉิน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เพียงชั่วขณะที่เราดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ อิทธิพลของความโกรธจะถูกตัดกระแสลง เหมือนฟิวส์ที่ขาดลง ทำให้ไฟฟ้าแห่งอารมณ์วิ่งต่อไปไม่ได้ ให้ใช้สติพิจารณาดูเข้าไปในใจตนแล้วพูดเบาๆในใจว่า นี่ไง ความโกรธมันมาแล้วหนอ มันกำลังทำให้ใจเราขุ่นมัวหนอ เพียงแค่รู้ทันว่าโกรธ อำนาจของความโกรธก็จะลดลงไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะธรรมชาติของกิเลสมันจะกลัวปัญญา เมื่อแสงสว่างแห่งสติฉายเข้าไป ความมืดบอดแห่งความโกรธก็จะเริ่มจางหายไป เครื่องมือต่อมาคือเมตตาและกรุณา หรือการเปลี่ยนมุมมองแห่งปัญญา หลายคนมักถามว่า เราจะไปเมตตาคนที่ทำร้ายเรา เอาเปรียบเราได้อย่างไร มันไม่ยุติธรรม นั่นคือความคิดของปุถุชนทั่วไป แต่ในสายตาของผู้ปฏิบัติธรรม เรามองเห็นว่ามนุษย์ทุกคน รวมถึงคนที่ทำให้เราโกรธนั้น ต่างตกอยู่ในกรงขังของความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น คนที่มีความสุข สงบ เย็นอยู่แล้ว จะไม่มีวันลุกขึ้นมาเบียดเบียน ด่าทอหรือทำร้ายผู้อื่นเลย การที่ใครสักคนแสดงพฤติกรรมร้ายกาจออกมา นั่นแปลว่าภายในใจของเขากำลังถูกไฟกิเลสแผดเผาอย่างหนัก เขากำลังทุกข์ เขาควบคุมตนเองไม่ได้ เขาน่าสงสาร เปรียบเสมือนคนป่วยที่เพ้อคลั่ง ถ้าแพทย์ผู้รักษามีแต่ความโกรธเคืองคนป่วย แพทย์นั้นก็หาใช่ผู้เจริญแล้วไม่ จงคิดเสียว่า ใครทำกรรมสิ่งใดไว้ เขาย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นเสมอ นี่คือกฎแห่งกรรมที่เที่ยงธรรมเสมอ ถ้าหากเราไปโกรธแค้นเขา เท่ากับเราก้าวเท้าเข้าไปเป็นผู้รับผลกรรมร้ายนั้นร่วมกับเขา ไปดึงขยะจากบ้านเขามาไว้ในบ้านเรา หากมีคนเอาถ่านไฟแดงๆมาโยนใส่มือท่าน ท่านจะรับมาไว้ที่มือพองไหม ย่อมไม่รับ คำด่าทอหรือการกระทำแย่ๆของคนอื่นก็เช่นเดียวกัน หากท่านโกรธก็เท่ากับท่านรับสิ่งสกปรกนั้นมาปรุงแต่งเป็นอารมณ์แล้ว แต่หากท่านเพียงแค่รับรู้ มีสติ ปล่อยวาง ไม่ตอบโต้ กรรมอันไม่ดีนั้นย่อมตกลงที่ผู้ให้ เหมือนถ่มน้ำลายรดฟ้า สุดท้ายน้ำลายนั้นย่อมตกลงใส่หน้าของผู้ถ่มเอง ความอดทนอดกลั้นหรือความขันติธรรมไม่ใช่ความอ่อนแออย่างที่โลกมักเข้าใจ โลกสอนว่าผู้เข้มแข็งคือผู้ที่ชนะในการโต้เถียง แต่ในทางธรรม พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ที่สามารถเอาชนะตนเอง เอาชนะความโกรธที่คุกรุ่นในใจตนเองได้ คือนักรบผู้เก่งกล้าและสง่างามที่สุด การให้อภัยเป็นทานอันสูงสุดที่เรียกว่าอภัยทาน การไม่ผูกโกรธคือการปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระจากการถูกจองจำในอดีต ท่านจะถือดาบแห่งความแค้นพกติดตัวไปตลอดชีวิต เพื่อทำลายหัวใจตัวเองไปทำไม ในเมื่อท่านมีปัญญาที่ประดุจดอกบัวขาว ที่สามารถเบ่งบานอยู่เหนือน้ำโคลนแห่งอารมณ์ได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เราทั้งหลายลองท้าทายตนเอง ยามใดที่คลื่นลมแห่งโทสะพัดกระหน่ำ ขอให้ดวงจิตของเรามั่นคงดังขนเหมาที่สายลมพัดไม่กระเทือน หรือดังความเวิ้งว้างของท้องฟ้าที่ไม่มีสิ่งใดมาขีดเขียนให้เกิดรอยแปดเปื้อนได้ ปล่อยมันมาแล้วปล่อยมันไป โกรธก็รู้ว่าโกรธ แต่ไม่ปรุงแต่งต่อ หายใจลึกๆ ยิ้มรับมันด้วยปัญญา แล้วความโกรธนั้นก็จะอ่อนแรง ล้มตายสลายไปเองตามธรรมชาติ เพราะความจริงที่แท้จริงคือ ไม่มีใครทำร้ายใจเราได้ นอกเสียจากเราจะเปิดประตูให้มันเข้ามาเอง ขออานิสงส์แห่งการฟังธรรมและการเจริญสติในวันนี้ จงเป็นพลปัจจัย ดลบันดาลให้ดวงจิตของทุกท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยความร่มเย็น เป็นดั่งสายน้ำฉ่ำเย็นที่ไหลชะล้างความขุ่นมัวในจิตใจ ให้มีเมตตาธรรมค้ำจุนโลก และดำรงตนอยู่บนเส้นทางแห่งความรู้ตื่นและเบิกบาน ตราบนานเท่านานเทอญ